สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป unbox ของกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรก ๆ ที่กันจะทำ unbox เลยนะ ก็จะเป็นของเล่นนะคะ จริงๆ มันคือ arttoy มันคือของเล่น มันคือของสะสมนะคะ หรือบางคนอาจจะมองว่ามันก็แค่ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ น้องคนนี้ค่ะ ชื่อว่า Dimoo นะคะ เป็นหนึ่งในลิขสิทธิ์ของ Popmart ซึ่ง Popmart เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ผลิตของเล่นนะคะ แล้วก็มีวิธีการขายคือกล่องสุ่มอะไรอย่างเงี้ย โตเร็วมากนะคะแบรนด์นี้ Popmart เดี๋ยวยังไงก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนลองเข้าไปอ่านประวัติของ Popmart ดู เพราะว่าแบรนด์เนี้ย เกิดเร็วโตเร็ว แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบเป็นยูนิคอร์นคือแบบรวยมากๆเลยนะคะ ที่จีนคือมีสาขาเยอะมากทั่วโลกนะคะ แล้วใครที่ดูคลิปกัสกัสเคยพาไปเที่ยว Pop Land นะคะ ก็คือเป็น ทุกอย่างของที่นี่นะคะ เป็นเหมือนสวนสนุกของ Popmart อ่ะ เป็นแบรนด์สร้างของมา แล้วก็ทำสวนสนุกของตัวเองได้ก็คือของเยอะมากนะคะ ซึ่งกัสเนี่ยชอบตัวละคร Dimoo เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยเริ่มสะสมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว1,000%ก็คือพวกเนี้ยจะมีขายน้อย แล้วก็หายากนะคะ ซึ่งกัสก็โชคดีว่าบางตัวเนี่ยได้มาโดยที่แบบไปซื้อที่ช็อปแล้วก็หิ้วกลับไทยมาก็คือเอาขึ้นเครื่องกลับมาด้วย และอีก 2 ตัวเนี่ยก็คือสั่ง pre-order มานะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยก่อนที่จะตัดนะคะ อันนี้ก็เป็นหมอนนะคะคอลเลกชัน คริสต์มาสของปี 2023 นี่น่ารักไหม ก็จะเป็นน้องหมอนนะคะ มีหน้ากอดได้ เห็นไหมน่ารัก เดี๋ยวนี้จะเอาไปไว้ในฉากไลฟ์นะคะ นี่ น่ารักมากเฮ้ยเป็นผ้าห่มด้วยปะ อ๋อเป็นหมอนอย่างเดียวค่ะ ด้านหลังก็มีป้ายว่า Dimoo Leather from Snowman นะคะ เป็นคอลเลกชันนี้ แล้วก็นอกจากตัว1,000%เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีกล่องเล็กๆ ที่เป็นกล่องสุ่มนะคะ คือเราสามารถซื้อได้แบบซื้อตัวเดียวก็ได้ แล้วสุ่มว่าได้ตัวไหนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พวกกันทำก็คือ นี่เลยคำว่าสุ่มคืออะไร ฉันก็คือยกกล่องมาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแกะกันดูเผื่อจะลุ้นได้ตัว Secret นะ ตัว Secret ก็คือตัวพิเศษ ซึ่งเดี๋ยวนี้มานั่งแกะแยกกันนะคะ แต่ว่า มากกว่าที่มีพวกนี้นะ คือกันก็เป็นคนเยอะไง มี prop มาด้วยนะคะ ของร้าน Little Yellow นะคะ คือของเล่นเนี่ยมันวางอย่างเดียวมันไม่สวย มันต้องมี prop ประกอบ มีฉากประกอบด้วยจะได้ครบกับความเวอร์วังนะคะ เดี๋ยวเราก็มา unbox พวกนี้ไปด้วยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลย โอเค เบิกเนตร เชิญคุณผู้ชาย
ต้องฉากไหนอะ
จึ๊บอันนี้ก็คือเป็นกล่องเล็กนะคะ เป็น
original เลยปะ
Dimoo Retro Series นะคะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่า original เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวนี้ให้น้องกันแกะ มันจะมีทั้งหมด 1 2 12 ตัวปะ
เสียวกล่องขาดชิบหาย 12กล่อง 12 ตัวแต่ในกล่องก็จะ
อ่ะแกะ ส่วนของนนท์ตอนนี้ก็คือกำลังประกอบฉากอยู่นะคะ ก็คือฉากที่เราซื้อมา จะดูภาพ reference ไหมคะ ดู อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ การแกะไป
เจ๊ไม่แกะเหรอ
แกะนี่ไง
ตัวแรก ตัวแรกของกล่อง
ชึบ
ตัวแรกของกล่อง
นี่มันเปิดมามันก็รู้เลยเอ้ย Angel น้องเขากวาง
นี่ดูจากนี้ก็ได้ นี่ ได้ตัวนี้เลย
มันคือตัวพิเศษปะไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวเป็น
เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น special
ไม่อยู่ในกล่องไม่อยู่ในหน้าครับ
วายแหก เฮ้ย น่ารัก
ตัวที่สองเขากวางอีกสีหนึ่ง
นกฮูก
ไอ้นกฮูกอีกอันหนึ่ง
อ่ะ แกะไปเดี๋ยวมึงยังไงเราก็มีครบอยู่แล้วเว้ย
นี่ไม่ใช่ ตัว original
เออครบ
ใช่ อันนี้คือตัว
เอาไว้ก่อนดิ
original คือเราไม่ซื้อมั้งถ้าจำไม่ผิด
เออเราชอบพวกนี้
เต้ก็เอาอันนี้ไปแกะแล้วกัน
อ่ะ แกะ
เอาดิ
แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดรูปให้ก๊อฟมา อันนี้ก็คือตัวที่สอง
ต้องมีสกายคัตเตอร์กัน
อันนี้เราอาจจะแบบ แกะแบบเร็วๆก็ได้ เพราะว่ายังไงทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราได้ทุกตัวแน่นอน เราต้องเก็บการ์ดพวกนี้ปะ
เก็บโชว์สิ
บางคนก็เก็บ เอากันเลย มี
ผีน้อง เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วเอาให้ทุกคนดูทีเดียวแล้วกัน ถ้านั่งแกะอย่างเงี้ย
ตอนนี้น่าจะเบื่อ
น่าจะเยอะเพราะเบื่อ skip ไปตอนนี้แกะเสร็จเลยแล้วกันเนาะสำหรับ
skip ไปเลยดีกว่า ให้เห็นแล้วว่าเป็นยังไง
Dimoo Retro
ไม่
โอเค อันนี้เราก็คือวางเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ props ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้ามองจากมุมแบบ ข้างล่างก็คือมันจะเป็นรูป Dimoo พอดี แล้วเราก็จะเริ่มวางกัน ถ้า
เนี่ย
เอาล้มโอเคอาติกา
ต้องติดกาวไม่มันมี
ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วโชว์ แล้วนู่นกันกำลังทำจูราสสิกอยู่นะคะ
จูราสสิกเรามีตัว
อยู่นี่ไงนี่ไง
ไม่เรามีพี่ตัวพิเศษจูราสสิกด้วยนะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปแกะบนบ้านเราต่อ อันนี้คือน้อง Jurassic World เดี๋ยวกัด unbox อันนี้ก่อน ทุกคนไอ้กล่องพ็อปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครซื้อมาแล้วทำง่ายๆนะ ทุกคนดูดิแกะออกมาเคยเล่นคันไอ้ตุ๊กตาไหมที่แบบชุดตุ๊กตา โอ้โหไอ้นนท์บอกว่าเป็นไม้ตายแล้ว
แต่เป็นไม้ มัน laser cut มา
ถ้ากัดไม่มีนนท์กัดก็ทำไม่ได้กัดบอกเลย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ดูสิ โอ้ยน่ารัก เดี๋ยวเอาทุกอันเสร็จแล้ววางเรียงกันจะได้ถ่ายทุกคนดูสวยๆ แต่อันนี้ก็กำลังมีปัญหาอยู่เพิ่งตั้งนานเพิ่งแกะได้3อันค่ะ เพราะว่ามัน องค์ประกอบเยอะเหลือเกิน มูลกันก็ทำมันนั้นอยู่ โอ้ย ตอนแรกคิดว่าแบบ โอ้ย unbox แป๊บเดียว
นะครับ
กูก็การ
งงครับก็กะว่านานแล้วล่ะ
จะไปทำอย่างอื่นด้วยซ้ำตอนนี้
ไม่แต่พอพี่บอก unbox ผมกะไว้แล้วแหละว่านานแต่ก็ไม่คิดว่าแม่งจะขนาดนี้เพราะว่าแม่งเยอะกว่าที่ผมคิด
โอ้ยอันนี้น่ารัก น่ารัก ขับเป็นรถ
แล้วแม่งโกหกกูไอ้กันแม่งแบบจิ๊กซอว์สัสๆเลยอะ
ไปซัวอย่ามาใกล้
มันไม่มีขั้นไม่มีตอนอะไรให้กู
โอเค เรามีแค่ 4กล่องใช่ปะพอปอะ
หมดแล้วป่ะ ไม่รู้
โอเคหมดละงั้นเดี๋ยวนนท์ช่วยกันแกะอันนี้หน่อย อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มวางของกันนะคะ ภาพ reference คือ อย่างนี้ คือรกมาก ตอนนี้นนท์ก็กำลังทำ collection No one are going to sleep tonight นะคะ น่ารักไหม ส่วนกันกำลังทำกล่อง Zodiac ส่วนกัดกำลังจะแกะ unbox นะคะ อันนี้คืออันที่เสร็จแล้ว2อัน น้องที่เสร็จแล้ว สัวอย่ามาวุ่นวาย นี่ตั้งใจมาก มา อันแรกนะคะก็คือ Dimoo Retro Series นะคะ ก็จะเป็นน้องยืนนะ แล้วก็ฉากก็จะขาวๆ clean ๆนะคะ เป็นมีนักมวยด้วยเห็นไหม แล้วก็มี ทั้งหมด 12 ตัวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ secret สักตัวนะ ก็สงสารตัวเองอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นฉากประมาณนี้นะคะ น้องทุกตัวก็ได้ยืน โชว์ความสวยงาม ก็คือสำหรับฉากนี้นะคะ ต่อไปอันโน้น นี่คือ Jurassic World นะคะ ก็จะอันเนี้ยเยอะมาก คือตอนที่กระทำก็คือแบบ พ็อปมันเยอะมากจริงๆค่ะ ต่อตัวเนี่ยเยอะมากอ้าวน้องน่ารักเห็นไหมแต่ละตัวก็มีอากัปกิริยา
เจมินาย ไม่ได้คิดให้
น่ารัก อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะสำหรับอันนี้เป็นคอลเลกชัน ต่อไปอันนี้เป็นคอลเลกชัน No One Gonna Sleep Tonight นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าแบบผีๆหน่อยนะคะ แล้วก็กันนนชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะ น้องแบบว่ามีความแบบ
จบ
จิ้งจอกอินาริอะไรอย่างนี้นี่ ก็จะมี detail แบบแต่ละตัวก็จะมี detail เป็นของตัวเองนะคะก็แบบเหมือนกับคอลเลกชันผีๆอะอย่างไอตัวนี้ก็เป็นตัวแบบนักจับผีเห็นไหม Ghostbuster นะคะ มี cooking มีเซอร์ไพรส์ข้างบน อันนี้ก็คือนี้ใช่ไหมแล้วก็มีผีน้อย มีมัมมี่ แล้วมีน้องกวาง อันนี้ก็เป็นของสำหรับกล่องอันกันกำลังทำมาสุดท้ายอยู่ อันนี้เสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วยกไปเลย อันนี้คือวางแบบวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง เดี๋ยวค่อยหาที่เปลี่ยนทีหลัง
เซนทอร์นะ ใช่อยู่นี่ เซนตอร์แคนเซอร์อควาเรียส
น้องเขาก็จะมีราศีต่างๆนะ
เจมินาย ไพซี
เฮ้ยแต่นี้ไม่มีชื่อว่ะ ไม่มีชื่อคอลเลกชัน Zodiac ว่ะ
อืม
ต่อไปได้เวลาแกะตัวใหญ่แล้ว ว้าว
โอ้ยเออ กระชากขึ้นมา
ทาดา
อันเวลอันเวล
จับตัวเลยจะล้ม
โอ้ยน่ารัก
อันเวล
นี่กัน นี่ค่ะจะได้ใบ cer มาด้วย
ไม่ใช่ว่ามันใส่ลงไปตรง
น่าจะติดที่ตัวนั่นแหละ นี่ไง magnet นี่ไง
ไม่ติดที่
หนึ่งสองสาม โอ้ยน่ารักน่ารักไหม
สไมลี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
แบกมาจากเกาหลีอย่างเดียวที่ทำ
อ่ะ
โยนไปเลยนน
เอาไว้ขยะไปแล้วนะ โอเค
ปกติเขาเก็บกล่องใหญ่อย่างนั้น
ตัวต่อไป Snowball อ่ะน้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนครับ
กล่องให้ดูกล่องก่อน
อุ้ยแค่กล่องก็น่ารักแล้ว
อ่ะเจ๊แกะตรงนี้เลย
ก่อนไง
อ่ะเจ๊
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไว้ เอาขอนมือ แล้ว
แล้วก็ต้องติดอันนี้
ใช่
ติดยังไงติด magnet เหมือนกันเหรอ
ดูรูปด
ดูรูป
ิ ดูรู
ดูรูป
ป
รูปแล้วกูจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย โอเคและนี่ก็คือน้อง Dimoo 1000%ทั้ง3ตัวนะคะก็คือตัวนี้ชื่อน้องมิก้าเวิลด์นะคะได้ศิลปินชาวญี่ปุ่นมาร่วม collab ด้วยนะน้องก็จะมีความ detail นะไอ้ตรงดอกไม้อันนั้นก็คือถอดออกได้นะ อันนี้คือน้อง Smiley World เป็น 1000% ตัวแรกๆนะที่ออกมาคอลเลคชันแรกๆก็จะสบายๆนะคะ สุดท้ายเป็นน้อง Snowman น่ารักมากเลยทำไมน่ารักขนาดนี้ ทุกคนมาดูคลิปนี้ต้องโดนตก Dimoo นะไม่โดนนี่ ไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือน้องทั้ง3ตัวเดี๋ยวกันไปนั่งข้างๆแล้วทุกคนจะได้เห็นว่าน้องตัวใหญ่แค่ไหนหนักนะ
อย่าล่วงนะ
นี่ก็จะเป็นที่แบบคนเราก็สามารถแบบ
มึงเอามา
นะอันนี้ก็จะเป็น 3ไซส์นะคะจริงๆอ่ะตอนนี้
ดึงอะไรเล่นล่ะ
1000% มีกี่ตัว5ตัวปะ ขาดตัวที่เป็นไอ้ผู้ชายสีขาวที่วาดไดโนเสาร์แล้วก็ไอ้ตัว
แล้วก็ original อีกตัวนึง
original นะคะขาดอีก2ตัวก็จะสะสมนะคะก็เดี๋ยวจะ
กันไม่ซื้อสองตัวนั้นหรอก
ตามล่าตามหา นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามา unbox อะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวกัดพามาดูข้างบนต่อนะคะ หลังจากที่เรา unbox ข้างล่างเสร็จใช่ไหมแล้วกัดก็บอกว่ากัดมีไซส์นี้ด้วยนะคะ ไอตัวใหญ่ๆที่กัดกอดเนี่ยเขาเรียกว่า Dimoo 1000%นะคะ แล้วก็ตัวเล็กๆเนี่ยเขาเรียก100%ทีเนี้ยมันมี 400%ก็คือตรงกลางระหว่างเล็กกับใหญ่ก็คือไซส์กลางใช่ไหมซึ่งกัดก็มีบางตัวที่สะสมเหมือนกันนะคะ ก็คือนี่น่ารักไหมคนนี้ก็เป็นน้องแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะที่หนึ่งในแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้องเจ้าชายนะ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาคอลเลกชันอินุยาชะนะคะ น่ารักไหม แล้วกันก็มีกล่องใหญ่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กล่องใหญ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวกัดเอามากองๆรวมกันอยู่ ต้องบอกว่ากัดน่าจะมีประมาณ 5-6 ตัว เอาให้ดูกัดอะซื้อแล้วก็สะสมสะสมสะสมไว้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาลงมาเลย นี่อยู่นี่กองไว้ในห้องเสื้อผ้านะคะ มีอันนี้ อันนี้ โอ้หล่นใส่หัว แล้วก็มีอีก2ตัวข้างบนก็คือ มีทั้งหมด5ตัวอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวไปกองรวมกันแล้วแกะพร้อมกันค่ะ โอเค ก็ต้องบอกว่าทุกอันที่อยู่ตรงนี้นะคะ คือหยาดเหงื่อของการเองหยาดเหงื่อนะคะ แล้วก็การลุ้นต่อมอ เพราะว่าทุกอันเนี่ยมี story หมด แล้วกันก็ไปหิ้วมาเองนะคะ อย่างอันเนี้ยหิ้วมาจากเกาหลีนะคะ พร้อมกับตัวใหญ่น้องคือรุ่นไซรัปโคโค่นะคะ น้องคนนี้นะคะได้มาจาก ญี่ปุ่นค่ะนะคะ เป็น อ่านลองอ่านไงนี่ได้มาจากญี่ปุ่นนะคะคูมามงนะคะ น้องคนนี้ก็ได้มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่เป็นญี่ปุ่นคนละรอบ คนนี้ได้มาจากสิงคโปร์ อันนี้ได้มาจากจีน อันนี้ได้มาจากญี่ปุ่น อันนี้ได้มาจากจีนนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันทีละกล่องเลย เอาตัวคุมามงก่อนแล้วกันเนาะ เราคิดว่าน่ารัก นี่ก็คือแกะกัน unbox real ๆนะ แบบบนเตียงนอน จริงๆ เดี๋ยว ค่อยให้ คนมาเก็บซาก หลายๆคนอาจจะแบบ โอ้ทำไมแกะอย่างนี้ คือถ้าเป็นไซส์ 400% กัดไม่เก็บกล่องนะคะ แต่ถ้าเป็น 1000% อะคนบอกว่าให้เก็บไว้เพราะว่าจะได้แบบ กางตามได้ไง Dimoo มันเป็นเด็กที่น่ารักนะ คือแบบเป็นเด็กผู้ชายที่แบบ หน้าแบบจะบูดก็ไม่บูด จะยิ้มก็ไม่ยิ้ม คือกัดอะชอบเพราะกัดรู้สึกว่าแบบเออหน้าตามันน่ารักอะ แต่ถ้าใคร ลองไปสยามหรือไปดู Pop Mart อะค่ะเขามีตัวละครเยอะมากนะ แต่ว่าตัวละครที่กัดชอบอะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Dimoo นะคะ แต่มันมีตัวละครที่คนไทยเป็นลิขสิทธิ์ของคนไทยด้วยนะ ชื่อว่า Cries Baby นะคะ เป็นเด็กยิ้ม เอ้ย เป็นเด็กร้องไห้นะ
อืมไม่ชอบ
กระดาษกระเดิดก็ไม่เก็บนะคะทิ้งให้หมด
โอ้ยเหี้ยลืมไปเอายา
เกลียดเก็บ อุ้ย เอ้ย น้องมันมีจุดๆด้วยคืออะไรอะ หูเหรอ ใช่ป่ะน้อง นี่เหมือนจะเป็นหูนะ มีประกอบให้ประกอบด้วย นี่นะคะ Dimoo คุมามงนะคะ น่ารักอันนี้ตัวที่หนึ่งวางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปนะคะเป็นน้องโคโค่ Maple Syrup Coco นะคะน้องคนนี้ก็จะเป็น feel แบบตอนแรกอะกัดนึกว่ามีคอลเลกชันนี้เป็นแบบ 1,000% ด้วยนะเพราะว่ากัดเห็นรูปแบบมันน่าจะตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ประเทศไทยอ่ะก็มีการประกาศนะแบบประเทศไทยมี Pop Mart อย่างเป็นทางการถูกไหมแต่ว่าพวก 400% หรือตัวใหญ่อ่ะไม่ค่อยเข้าไทยเท่าไหร่พวกนี้กันก็คือแบบลุ้นๆเอานะคือ
ภาพเวอร์
เรารู้แหละว่าช่วงนี้มันมีอะไรออกแต่ว่าเวลาที่เราไปช็อปอ่ะ มันก็เป็นสินค้า demand อ่ะเนาะเขาก็มาหิ้วมาขายต่ออย่างเนี้ย ตอนนั้นที่แบบยังไม่มีช็อปในไทยอ่ะก็หิ้วกันตัวละหลายบาทนะก็คือแบบ up ราคากันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มาน้องโคโค่5 4 3 2 1น้องคนนี้ใส่เสื้อค่ะน้องคนนี้ใส่เสื้อน้องคนนี้มีเสื้อผ้าใส่มีใส่สร้อยนิดนึงนะคะเขาให้บิลไว้ด้วยแต่ว่ากัดไม่เอาบิล ตรงนี้ตรงหน้าอก เอ้ยเสร็จแล้ว น่ารักปะ อ่ะเสร็จแล้ววาง แล้วก็อันนี้น้องคนนี้เป็นคอลเลกชันเดียวกับตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะเป็นของคุณมิก้านิกา มินากาวะนะคะเป็นคอลเลกชันที่เขาไป collab กับศิลปินชาวญี่ปุ่นค่ะก็คือตัวเนี้ยมีแบบ 1,000% ด้วยก็คือตัวสีเขียวที่เป็นดอกไม้อะค่ะอันนี้กัดก็มี 1,000% แล้วก็เลยต้องมีตัวเล็กด้วยนะคะแต่จริงๆความเป็นจริงแล้วก็คือ กัดได้ตัวเล็กมาก่อนตัวเล็กเนี่ยก็ได้มาจากสิงคโปร์ สมัยก่อนก็ไม่คิดว่าจะต้องซื้อตัว 1,000% หรอกค่ะเพราะแค่คิดว่ามันตัวใหญ่นะคะแต่พอแบบ พอเราเอาไปเอามามันก็น่ารักเนาะเพราะแบบของมันก็ต้องมีอะเนาะ ก็เลย สองตัวนั้นก็อย่างที่บอกคือตัว Snow กับตัวเนี้ย pre-order มาแต่ว่าตัว Smiley World อะไปแบกมาเองจากเกาหลีนะคะ ตลกจะตายไอ้นนแบกแล้วก็ต้องแบกขึ้นมาได้เลื่อนเดินแบกอีตัวเนี้ยไปทำ tax refund เดินล่อนอยู่ตรงห้างลอตเต้อะ ค่ะ มีความแบบ glitter กลิตใจนะคะมีผีเสื้อ
แล้วกูจะตัดหางมันยังไงเนี่ย
ด้านหลังนะคะ มาตัวต่อไปนะคะอันนี้มี2ตัวนะคะเขาเป็นคอลเลกชันที่ไป collab กับ จีนมิเชลนะคะบาสคูเต้กันอ่านไม่ถูกอาจจะขออภัยนะคะก็คือคนที่วาดรูปตัวนี้นะคะที่เป็นไดโนเสาร์ตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่ากัดค่อนข้างชอบศิลปินคนนี้นะคือกัดมีเสื้อของเขามีหมวกเขาที่เขาไป
เขาตายแล้วนะคนเนี้ย
collab กับหลายๆอย่างเนี่ยแล้วเขามา collab กับ Dimoo นะคะมี2เวอร์ชันนะคะเป็น001กับ002นะคะแล้วเขาก็ทำตัว 1,000% ด้วยแล้วก็เป็นตัว 1,000% ที่กัดยังซื้อมาไม่ได้นะคะเพราะยังหาไม่ได้ก็เดี๋ยวเรามาแกะ2ตัวนี้กันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือน้องเบอร์1นะคะ ก็จะเป็นสีผิวออกคล้ำๆหน่อยนะ แล้วก็ถือแบบ นอกๆนะ เสื้อผ้าแบบอย่างนี้ ส่วนตัวนี้เป็นอย่างนี้ ผมเป็นแบบอมวยนะ คือต่อให้สีผิวเปลี่ยนหรืออะไร แต่ว่าสายตาเขาก็จะมีความแบบ ตาเวียงๆเล่ๆหน่อยแบบปากต้องเบ๋ๆแล้วเป็นเส้นตรงอ่ะถึงจะเป็น Dimoo น่ารักมากนะคะ อันนี้กัดเข้าใจว่าเข้าใจนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ น้องคนนี้คือ 400% น้องคนนี้น่าจะเรียกว่า 250% แล้วก็มีน้องคนเล็กที่เรามี ก็คือ 100% ตัวเล็กใช่ไหม ตัวนี้ 250% ตัวนี้ 400% แล้วก็ตัว 1,000% เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันคนละไซส์กันนะ เห็นปะคนละไซส์ของจริงเลย อันเนี้ย 400% อันเนี้ย
ชุดมันไม่เท่เลย
250% นะคะ เพราะฉะนั้นใคร pre-order มาแล้วแบบ เห็นว่าตัวถูกจังเลย 300 บาทอย่างเงี้ย อ๋อ น้องคือ 100% 2,000 3,000 อาจจะ 250% 6-7,000 โอเค 400% โอเค 30,000 1,000% แน่นอนนะคะ
แต่ว่าดำแบล็คเฟ
อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษของตัวจูราสสิกอะค่ะ คือเขาจะ อยู่บนแท่นแล้วมี magnet แล้วก็สามารถแบบ
เมดาระมันจะไม่ได้เลยสัก
งั้นได้อะคือหมุนไปหมุนมาได้ เดี๋ยวจะ ไม่รู้ว่านนท์จะต่อให้ได้ไหม แต่ว่าตรงที่กัดตั้งโชว์อะมันไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ไง
นี่ก็ลงไปไม่ได้แล้วใครจะเอาไปลง
นนท์น่าจะแบบให้วางเฉยๆไม่ได้ให้เสียบปลั๊กอะ ตอนที่ซื้อก็คือคิดหนักนะว่าจะเอาดีไหม เพราะว่าหนักชิบหายไปป่วง หนักโคตรๆตะกี้ว่าหนักแล้วอันนี้หนัก หนัก10 เท่าอ่ะหนัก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 จริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาคุณสั่งของคุณให้ใครหิ้วเนี่ย คุณก็ต้องคิดเผื่อด้วยมันหนักจริงๆทำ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  ทำทำทำ ทำไมมันต้องดูดอย่างนี้ด้วยวะ โอ้บาบาขอโทษบาบาขอโทษ น้องไดโมขับรถงั้นในบุจูราสสิกปาร์ค
กูยังไม่เจอเลยกูมาตอก ปิ๊ง
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นประมาณเนี้ย มันจะเป็นรถ แล้วเราก็เขาจะลอยอยู่แล้วก็หมุนไปหมุนมา เดี๋ยวให้นนท์ลองทำโชว์ มานนท์โชว์ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันลอย มันลอย มันลอยได้ไง
Electromagnetic field เคยเรียนปะ
ว้าทำไมไม่หันหน้ามาหากันอะ อ้า มีไฟด้วย โอ้ my god น่ารักจังเลย รถเบอร์95ซะด้วย
ครับจะกัดทำเป็นรอยแล้วนะ ขายต่อไม่ได้แล้วนะ
กูไม่คิดจะขายอยู่แล้วกล่องกูก็ทิ้ง นี่แหละค่ะทุกคนน้อง Dimoo ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นตู้ค่ะ
ขาดละการโบกูตีทีเดียวเลย
มีทั้งหมด1หัว2หัว3หัว4หัว5หัว6หัว7หัวค่ะ เดี๋ยวขึ้นตู้กันค่ะ
แตกแล้ว ทูสแลชเลยเหี้ยควาย
น้องมันวางไม่ได้อะ
ก็มันวางไม่ได้ อ๋อทำได้ดิ แป๊บนึง
อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันบนบ้านกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดตัว 400% ทั้งหมด 3 ตัว 1 2 3 คือ 3 ตัวเนี้ยถามว่าชอบขนาดนั้นไหมไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะแต่ว่า ก็ซื้อมาเพราะมันสะสมเนาะ แล้วก็มีน้องคนนี้
ใช่
น้องชาย อันนี้ก็คือไม่เอาไอ้นี่แล้วนะ เอาออก เอานี่แทน นี่แล้วก็มีตัวนี้อยู่ข้างล่างนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ซื้อมากล่องหนึ่งเป็น magnet ยังไม่ได้แกะเลยของ Dimoo เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแกะต่อนะคะสำหรับ
จัง
คลิปนี้นะคะ ก็พาทุกคนมา unbox Dimoo 1000% นะคะ 400% นะคะ 250% แล้วก็ 100% นะคะ ใครชอบคลิปประมาณนี้ก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ เดี๋ยวถ้ารอบหน้ากันไปเจอ Dimoo Collection ใหม่ๆที่น่าสนใจเดี๋ยวถ่ายมาให้ชมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะบุกมือบายไปกับน้อง Dimoo ก็ชอบคุมาม่งกับน้องคนนี้สุดนะ เอาจริงสำหรับทุกคนทุกคนชอบตัวไหนสุดคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ บ๊ายบาย